สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีศูนย์การเรียนรู้สนุกๆมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากทำกันไหมเอ่ย ศูนย์การเรียนรู้ของคุณครูจะมีทั้งหมด 4 ศูนย์ ศูนย์ที่ 1 ศูนย์คณิตศาสตร์ ศูนย์ที่ 2 ศูนย์ภาษา ศูนย์ที่ 3 ศูนย์สังคม และศูนย์ที่ 4 ศูนย์วิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในศูนย์กันนั้น เราต้องมาร่วมกันสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะเด็กๆ ข้อตกลงของเราก็คือ 1. เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเครื่องเคาะจังหวะ2ครั้ง ให้เด็กๆเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์ 2. เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเครื่องเคาะจังหวะรัวๆ ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมในศูนย์ถัดไปค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการทำกิจกรรมในศูนย์แต่ละศูนย์กันเลยค่ะ
ศูนย์ที่ 1 ศูนย์คณิตศาสตร์
วิธีการทำกิจกรรมให้เด็กๆนับจำนวนผลไม้ใส่ตะกร้า เช่น 1 2 3
ศูนย์ที่ 2 ศูนย์ภาษา วิธีการทำกิจกรรมให้เด็กๆเลือกอ่านบัตรภาพตามความสนใจของเด็กๆ
เช่น เลือกบัตรภาพสตรอเบอรี่ให้อ่านว่าสตรอเบอรี่
ศูนย์ที่ 3 ศูนย์สังคม วิธีการทำกิจกรรมให้เด็กๆแยกสีของผลไม้ใส่ตะกร้าตามสี
เช่น ฝรั่งสีเขียวใส่ตะกร้าสีเขียว
ศูนย์ที่ 4 ศูนย์วิทยาศาสตร์ วิธีการทำกิจกรรม ให้เด็กๆชั่งน้ำหนักผลไม้ทีละชนิด แล้วเปรียบเทียบกันว่าผลไม้ชนิดใดหนักกว่า และผลไม้ชนิดใดเบากว่า
เช่น แอปเปิลหนักกว่าส้ม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย แล้วเด็กๆ ได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะในศูนย์การเรียนรู้แต่ละศูนย์ เด็กๆ ชอบศูนย์การเรียนรู้ไหนมากที่สุดคะ และชอบเพราะอะไร กิจกรรมของคุณครูก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ